ไม่รอกครับ นาฝั่งนู้นนะครับ น้ำไม่มีที่ไป เพราะว่าเขาถมที่ตรงนี้ในไม่ได้วางท่อ แต่ฝั่งถนน ข้างหน้านั่นน่ะใกล้เสาไฟฟ้านั่นน่ะวางท่อมาแล้ว เหลือล็อกนี้ ล็อกเดียวไม่ได้วางท่อมาบอม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับบอมบอม เอาดันไม้นู่นไปนู่นเลย วางสายเด้อ อ๋อ ปัญหาไม่มีน้ำไม่มีที่ไปครับ ไม่รู้ว่าท่ออยู่จุดไหน ยังไม่รู้เลยว่าท่ออยู่จุดไหนเนี่ย เอาให้มันใหญ่หน่อยเด้ออันนี้ฝั่งนี้ เอามันใหญ่หน่อย สโลปสโลปหน่อย ฝั่งนู้นไม่ต้องถึงไม่ไม่ต้องถึงเสาเด้อ ให้มันขยายมานี่หน่อยหน่อย ขุดหาท่อระบายน้ำครับ ว่ามันจะอยู่แนวไหน มีแต่ดินดานเลย นู่นเจอแล้ว เจอแล้วแนวนู้นเลยตรงไปนู่นเลยเด้อ เจอแล้ว ให้มัน slope slope เลยเด้อบอบเด้อ ในเมื่อปัญหาน้ำไม่มีที่ไปครับเราจำเป็นต้อง ลอก ความเดือดร้อน นาข้าวครับ โอ้น้ำทะลักมาแล้ว อ่านลึกเลย นี่อยู่เขตสลักได ฝั่งนี้เขตนอกเมือง แยกกันนิดเดียวเอง น้ำมันไหล มันไหลบนถนนนะ นั่นน่ะ ไหลบนถนนเลย น้ำไม่มีที่ไปครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยไปถึงถนนตรงโน้นนะถึงเสาไฟฟ้านะ เขาวางท่อเรียบร้อยแล้วแหละ โอ้เหลือ ฝั่งนู้นเขายังไม่ได้วางท่อ ที่เกิดปัญหาก็นาฝั่งนี้ครับ น้ำไม่มีที่ไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ